Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็ทุกสิ้นปีเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีพวก ranking นะ พวก Top สิบ พวกอะไรต่างๆ นานา นะครับ แล้วสิ่งที่ผมมักจะเห็นก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับ Book of the Year เป็นหนังสือที่แต่ละคนก็ออกมาจัดกันว่า โอ้โห เล่มนี้ต้องอ่าน เล่มนั้นต้องอ่านนะครับ แต่สังเกตหลังๆเนี่ยเขาจะไม่ list กันเยอะนะ อย่างเช่นบิลเกตบ้างวอร์เรน บัฟเฟตบ้าง หรือใครต่อใครบ้างเนี่ย ผมเห็นก็ส่วนใหญ่ก็จะ ห้า เล่มมั่ง หก เล่มมั่งอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าหลายคนก็อ่านอ่านมากกว่านั้นก็ชอบมากกว่านั้น ก็จะจัดพวก top สิบ นะ สิบ เล่มที่ควรอ่านหรือ สิบ เล่มที่เป็นหนังสือที่ดีที่ได้อ่านในปี สองพันยี่สิบ อะไรแบบเนี้ย ปีที่แล้วผมก็ทำนะ ปีที่แล้วเนี่ย list มาได้ สิบเอ็ด เล่ม เกินมาเล่มหนึ่ง เหตุผลเพราะว่าอย่างที่บอกอ่านมันอ่านหลายเล่มนะครับผมตั้งเป้าอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ ห้าสิบสอง เล่ม ก็ปีนี้ทะลุไป ห้าสิบหก เล่มเนาะ ก็ผมก็เลยมานั่งคิดนะ เพื่อมาจัดตอนนี้นะครับว่าแล้วปีนี้เนี่ย top สิบ หนังสือเราจะมีเล่มอะไรบ้าง แต่เนื่องจากเอาตรงๆนะครับ ตอนแรกก็จะกะว่าจะให้แค่ สิบ เล่มนี่แหละ แต่ว่าจัดไปจัดมาแล้วนั่งคิดไปคิดมาแล้วมันทิ้งแล้วเสียดายอะ่ะ สุดท้ายลงเอยมา สิบห้า เล่มเลยฮะต้องบอกว่าสโคปผมขอเน้นเฉพาะหนังสือภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เหตุผลประการหนึ่งก็คือมันเป็น โอ เค อาร์ ของผมที่ผมจะอ่านให้ได้ ห้าสิบสอง เล่ม และที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังคือ ห้าสิบหก เล่มนะครับ อ่านทะลุไปเยอะนะครับ อันที่สองคือหนังสือภาษาอังกฤษอาจจะเป็นอะไรที่เข้าถึงคนจำนวนไม่ได้เยอะเท่าหนังสือภาษาไทยนะครับ จริงๆหนังสือภาษาไทยหลายๆเล่มดีมาก แต่ผมคิดว่าท่านมีโอกาสได้อ่านกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเอา top สิบห้า นะครับ ก็คือ สิบห้า เล่มที่ผมชอบที่สุดในปีนี้ ให้นิยามอีกนิดนึงนะครับ คำว่าในปีนี้ไม่ได้แปลว่าหนังสือนี้ต้องออกในปี สองพันยี่สิบ นะครับ มันเป็นเพียงแค่หนังสือที่ผมได้อ่านในปี สองพันยี่สิบ แล้วชอบแล้วกันนะครับ ในบรรดา ห้าสิบหก เล่มที่ผมอ่านเนี่ย ก็คัดมาได้ สิบห้า เล่ม เริ่มกันเลยนะครับ อ๋อ ผมไม่ได้เรียงลำดับว่าชอบอันไหนมากมากกว่ากันเนาะ ผมเอาอันที่อ่านจบหลังสุดอะขึ้นก่อนแค่นั้นเองนะครับ เริ่มต้นเลย เล่มแรกนะครับ one hundred Things Millionaires Do นะครับ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณไนเจล คัมเบอร์แลนด์นะครับ ถ้าใครฟัง Weekend Entrepreneur ในช่วงหลังๆ ผมก็รีวิวหนังสือเล่มนี้มาประมาณ ห้า ตอนนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับตามชื่อเนาะร้อยสิ่งที่เศรษฐีเขาทำกันอะนะมันเป็นข้อคิดร้อยข้อที่ผู้เขียนเนี่ยได้นำมาสรุปว่าไอ้คนรวยเนี่ยเขาจะคิดหรือเขาจะทำอะไรกันบ้างนะครับ ผมว่าเป็นเล่มที่อ่านเราได้ข้อคิดดี ถึงแม้ว่าบางเรื่องเราอาจจะรู้แล้วนะ ผมมองว่ามันคล้ายๆเป็น checklist เราอะนะครับว่าเอออันนี้เราทำอันนี้เราไม่ทำอันไหนที่เรายังไม่ได้ทำก็ ลองนำมาทำกันดูก็ได้ บางทีเอ่อข้อนี้เราก็นึกไม่ถึงอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าท่านอยากที่จะฟังรายละเอียดหนังสือเล่มนี้ผมแนะนำนะครับ รายการ Weekend Entrepreneur ที่ผมจัดทุกเสาร์นะครับ ก็ ห้า เสาร์ติดกันล่าสุดที่เพิ่งผ่านมานี่เองนะครับ ท่านเข้าไปฟัง ห้า ตอนนี้ท่านจะได้รับรู้ว่าหนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นเล่มที่หนึ่งนะ เล่มที่ สอง ชื่อ The Blue Zones of Happiness นะครับ เล่มนี้ยังไม่ได้รีวิว เดี๋ยวต้นปีหน้าได้รีวิวแน่ คนเขียนคือคุณแดน บุชเนอร์นะฮะ คือถ้าใครเคยคุ้นๆชื่อคนนี้นะครับ คนนี้เนี่ย เขาพูดถึงเรื่อง Blue Zone นะผมอธิบายเขาว่า Blue Zone นิดนึง Blue Zone เนี่ยมันคือพื้นที่ที่คนอายุยืนยาวเนี่ยนะครับ หนังสือเล่มนี้จะพูดถึงเรื่องของความสุขว่าทำไมคนที่อยู่ใน Blue Zone พวกนี้นะ เขามีอายุยืนยาวเนี่ยเขาเขามีความสุขได้ยังไงนะครับ เล่มนี้พิเศษนิดนึง เพราะว่าเป็นหนังสือที่ลูกสาวผมซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะเขารู้ว่าพ่อชอบหนังสือใช่ไหมเขาก็ เลือกหนังสือเล่มนี้ให้ผม ผมไม่ได้เป็นคนเลือกเองนะครับเขาคงเห็นผมพูดถึงเรื่องความสุข เขียนเรื่องความสุขบ่อยๆ บอก ก็ซื้อเล่มนี้มาให้อ่าน เพราะว่าเขารู้ว่าผม ยังไม่มีนะครับทำไมถึงรู้เพราะว่าหนังสือผมกองไว้เต็มโต๊ะเขาเนี่ยแหละนะครับ เต็มโต๊ะที่บ้านนี่แหละ <laughs> เขาคงดูแล้วล่ะว่าไม่มี ก็ อ่านแล้วชอบนะ สรุปง่ายๆแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวยาวๆอีกทีหนึ่งนะครับเขาบอกว่าความสุขเนี่ยมันมีองค์ประกอบอยู่ สาม พี นะ P แรกคือ pleasure ก็คือความสนุกอะนะ P ที่ สอง คือ purpose ก็คือการมีเป้าหมายในชีวิต แล้ว P ที่ สาม คือ pride ที่แปลว่าความภาคภูมิใจนะ หนังสือเล่มนี้พูดถึง ตัวอย่างคนในประเทศ สาม ประเทศ ซึ่งเป็นตัวแทนของ สาม P เนี่ย pleasure เนี่ยเขายกตัวอย่างคนในประเทศคอสตาริกานะ ส่วน purpose เนี่ยเขายกตัวอย่างคนในประเทศเดนมาร์ก แล้วก็ pride เขายกตัวอย่างคนในประเทศสิงคโปร์นะ นอกจากนั้นเขาจะพูดถึงนโยบายที่แต่ละประเทศใช้แล้วเพิ่มความสุขให้คนในประเทศยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกถ้าเดี๋ยวรายละเอียดผมมารีวิวยาวๆอีกทีนึง เล่มที่ สาม นะครับ เล่มนี้เป็นเล่มคลาสสิกที่เขาพูดถึงกันเยอะมาก จนกระทั่งผมต้องหยิบมาอ่านนะครับ No Rules Rules นะครับ เป็นเล่มที่เขียนโดย ซี อี โอ ของ Netflix ที่ชื่อว่าคุณ Reed Hastings นะครับ แล้วก็อาจารย์ Erin Meyer จาก INSEAD นะครับ เล่มนี้ก็ต้องอคงได้มีรีวิวใน Nopadol's Story ด้วย แล้วก็คิดว่าผมก็คงได้ไปจัดรายการที่บอกนะ กับคุณรวิทย์กับคุณปิ๊ก รายการหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นช่องใหม่ที่จะเกิดขึ้นใน Mission to the Moon นะ เล่มนี้ก็น่าจะถูกนำไปรีวิวนะครับ เออเอาเร็วๆก็แล้วกัน เพราะว่าคงหลายท่านอาจจะคงได้ฟังได้เห็นผ่านหูผ่านตามาแล้ว มันพูดถึงวัฒนธรรมองค์กรของ Netflix นะครับ ซึ่งเขาจะเลือกจากคนเก่งก่อนเลย เก่งแล้วต้องดีด้วยนะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะ ส่งเสริมให้เกิดวัฒนธรรมในการให้ feedback ซึ่งกันและกัน อย่างตรงไปตรงมา แล้วสุดท้ายเขาก็พยายามจะลดระบบการควบคุมลงนะครับ อันนี้ก็ No Rules Rule นะครับ เป็นเล่มที่ สาม ที่ผมอ่านแล้วชอบนะ เล่มที่ สี่ เล่มนี้ผม ได้รีวิวไปแล้ว สอง ตอนในพอดแคสต์แล้วในบรรดา สิบห้า เล่มผมถ้าจะต้องให้เลือกเล่มเดียวผมจะเลือกเล่มนี้นะครับ หนังสือชื่อว่า Time Smart นะครับ Time Smart เขียนโดยอาจารย์ Ashley Whillans นะครับ เป็นอาจารย์จาก Harvard Business School นะ คือผมได้อ่านแล้วแล้วผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมเข้าใจคุณค่าของเวลาเพิ่มมากขึ้นนะครับ มันมีหลักการ สาม หลักการในหนังสือเล่มนี้ในการ เอาเวลากลับคืนมานะครับ ก็คือ Find Time คือการหาเวลา Fund Time คือการเอาเงินไปแลกเวลาไปซื้อเวลามา แล้วก็ Reframe Time Reframe Time คือการมองเวลาในรูปแบบใหม่ๆนะครับ เช่นเรามองว่าบางทีเราคิดว่าเวลาว่างเนี่ยเป็นเวลาที่เราแหมรู้งี้เอาเวลาว่างไปหาเงินดีกว่าเนาะแต่จริงๆเวลาว่างมันสร้างความสุขให้กับเรา แล้วมันแปลงมาเป็นตัวเงินได้นะครับ อาจารย์แอชลีย์เนี่ย ใช้คำว่า happiness dollar นะครับ ก็คือมันมีมันมีคุณค่านะมันถ้าถ้าเราบ้าเงินมากเนี่ยเราเราสามารถบอกได้เลยนะว่าเวลาว่างเราเนี่ยมันเทียบเท่าความสุขมันจะเทียบเท่ากับเงินจำนวนเท่าไหร่อ่าอันนี้ผมว่าเป็น concept ที่ดี ใครยังอยากรู้รายละเอียดนะครับ ย้อนกลับไปดู Time Smart episode เร็วๆนี้แหละครับ เพิ่งจัดไป สอง ตอน แล้วมี special นิดนึงนะ คุณต้าเนาะก็เป็นคนที่อยู่ในเพจ Nudge Thailand เนี่ย ก็จริงๆเป็นคนที่ที่เชิญแล้วก็สัมภาษณ์อาจารย์ Ashley Whillans เนี่ยมาแล้วนะครับทำให้ผมรู้จักหนังสือเล่มนี้แหละ ก็ได้ฟังพอดแคสต์แล้วก็เลยเขียนอีเมลไปคุยกับอาจารย์นะอาจารย์เขาก็ ซี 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 ผมด้วยคุณต้า ซี ซี ผมด้วยกับอาจารย์ณัฐวุฒิเผ่าทวีเนี่ย แล้วอาจารย์แอชลีย์ก็เขียนตอบกลับมาว่าก็ดีใจที่ที่ผมชอบแล้วก็หลายๆคนชื่นชอบนะ อันนี้เป็นเล่มที่ สี่ นะ ถ้าผมในบรรดา สิบห้า เล่มผมเลือกเล่มนี้นะครับ ผมชอบที่สุดแล้วกันนะ เล่มที่ ห้า ครับ Trump's The Art of the Deal นะ หนังสือเล่มนี้ผมรีวิวไปแล้วในพอดแคสต์นะครับ บางคนอาจจะ เอ้ยอาจารย์ทำไมไปติด list ได้ยังไง ข้อแรกนะหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือใหม่นะครับ เป็นหนังสือที่ออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ผมรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ แต่ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้ลูกชายซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดอีกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวนี้วันเกิดเนี่ยทั้งลูกสาวลูกชายไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ซื้อหนังสือให้พ่อนั่นแหละนะครับ เพลินช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่จะเลือกตั้งประธานาธิบดี แล้วก็ลูกชายก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะทำไม มีคนจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ยชอบทรัมป์เนาะ ผมก็บอกว่าบางทีเนี่ยมันต้องมีอะไร behind the scene แหละใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราอาจจะได้รับอ่านดู ซี เอ็น เอ็น เยอะดูดูมีเดียเยอะเนี่ยก็ รู้สึกว่าคนน่าจะไม่ชอบทรัมป์อะนะครับคือคือ media ในอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะพูดว่าทรัมป์ไม่ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหรียญมันมีสองด้านเนาะเขาก็เลยซื้ออันนี้เป็นของขวัญบอกพ่อ ประมาณว่าพ่อลองไปอ่านแล้วพ่อมาเล่าให้ฟังหน่อยว่าทรัมป์ดียังไง ผมรีวิวให้ฟังแล้วนะครับเป็นเป็นแนวหนังสือธุรกิจนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองเลยสมัยทรัมป์เป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่แมนฮัตตัน นิวยอร์กซิตี้นะครับก็อ่านแล้วเราเข้าใจตัวตนทรัมป์มากขึ้นเนาะ เล่มที่หกนะครับชื่อ Self-Made Success นะครับ เล่มนี้เขียนโดยคุณชอน พาเทลนะเล่มนี้ยังไม่รีวิวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้นปีหน้าก็คงได้รีวิวนะครับ ผมรู้จักหนังสือเล่มนี้จากการอ่านหนังสือเล่มหนึ่งของมาร์คคิวแบนนะซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงเล่มนั้นก็ติด list ของผมเหมือนกันนะครับ คือมาร์คคิวแบนนี่เป็นมหาเศรษฐีของสหรัฐอเมริกาแล้วเขาเขามีหนังสือแนะนำนะแล้วหนึ่งในหนังสือที่เขาแนะนำคือหนังสือของคุณชานพาเทลเนี่ย คือคนนี้พิเศษยังไงคนนี้เป็นคนที่สอบ แซท ได้คะแนนเต็มนะแล้วก็เรียนหมอที่ University of Southern California แล้วก็ไปเรียน เอ็ม บี เอ ที่ Yale แล้วเขาก็เป็น entrepreneur เป็นผู้ประกอบการเปิดโรงเรียนกวดวิชาสอบ เอส เอ ที ที่ประสบความสำเร็จมาก เเขาก็ไปเข้ารายการ Shark Tank ถ้าใครไม่รู้จักรายการ Shark Tank นะครับ Shark Tank เป็นรายการที่ ผู้ประกอบการเนี่ยจะมา present ธุรกิจของตัวเองเขาเรียก pitching นะครับให้กับ Shark Shark ก็คือนักลงทุนดังๆก็มาร์คคิวแบนเนี่ยเป็น Shark เป็นหนึ่งในนักลงทุน ว่าตกลงจะลงทุนหรือไม่ลงทุนนะคราวนี้มาร์คคิวแบนเนี่ยเป็นคนเดียวที่ลงทุนกับชอนเนี่ยนะ ก็ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ฟังแล้วกันนะครับ หนังสือจะพูดถึง Self-Made Success คือวิธีการทำให้เขาประสบความสำเร็จด้วยตัวเขาเองเนี่ยมันมีบทเรียนอะไรบ้างเยอะเลยนะครับ มีบทเรียนหลาย ๆ บทเรียนเดี๋ยวผมคงได้รีวิวนะ มาต่อเล่มที่ เจ็ด นะครับ How to Win at the Sport of Business นะครับ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยมาร์คคิวแบนเลย คนเมื่อกี้แหละครับที่เป็นมหาเศรษฐีชาวสหรัฐอเมริกาเนี่ยแล้วเป็นเจ้าของทีมบาสเกตบอล Dallas Mavericks นะ ผมก็ชอบมาร์คคิวแบนมาตั้งแต่ตอนที่ไปอ่านบทความของเขาอันหนึ่งที่เขาบอกว่า don't follow your dream follow your effort นะที่แปลว่า เฮ้ย คุณไม่ต้องไปทำตามความฝันคุณหรอก คุณทำตามสิ่งที่คุณเก่งดีกว่านะผมเคยเขียนอันนี้ในหนังสือ Future Mindset เล่มล่าสุดของผมไปแล้วนะ ก็ เลยหาหนังสือเขาอ่าน หนังสือเล่มนี้ก็เล่าเรื่องประวัติมาร์คคิวแบนนั่นแหละครับ ว่าเขาเรียนมาเป็นยังไง เรียนจบมหาวิทยาลัยมาทำธุรกิจล้มลุกคลุกคลานยังไง อ่านแล้วชอบนะ คือแนวคิดเขาไม่ค่อยเหมือนใครดีอะนะครับ แล้วเขาก็เป็น self-made millionaire เหมือนกัน คือเขาไม่ได้แบบรวยมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ อะไรเงี้ยเขาเขาสร้างตัวเองขึ้นมาเองนะครับ ใครอยากทำธุรกิจเนี่ยแนะนำนะเล่มนี้ดีนะครับ เล่มที่ แปด ครับ The Psychology of Money นะครับ เล่มนี้เขียนโดยคุณมอร์แกนฮูเซลนะครับ ต้องบอกว่า ผมมองแบบนี้ คือจริงๆความรวยมันคล้ายๆการลดน้ำหนักนะ คือเรารู้หมดแหละว่ามันต้องไม่กินอะไรเราต้องทำยังไงออกกำลังกายแบบไหน แต่เราทำไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเรื่องจิตวิทยามากกว่านะครับ เราทำได้ สองถึงสาม สัปดาห์เราก็เลิก เรื่องเงินก็เหมือนกัน รวยเราต้องเก็บเงินอย่าไปใช้ของฟุ่มเฟือยหรืออะไรก็ตาม แต่เอาสุดท้ายเราเรารู้แต่เราไม่ทำไง อันเนี้ย ผมอ่านแล้วแบบเออเฮ้ยใช่เฮ้ยเจ๋ง คือเล่มนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ น่าจะ ผมเข้าใจว่าหลายหลายตอนเลยแหละ Psychology of Money ท่าน search search ดูได้นะครับใน Nopadol's Story เอ่อเอาเป็นว่าถ้าใคร มีปัญหาประมาณนี้นะรู้แต่ไม่ทำนะครับ เรื่องการเงินเนี่ยลองอ่านเล่มนี้ดูนะครับ หรือไปฟังรีวิวที่ผมรีวิวนะครับ เล่มที่ เก้า นะครับ Dollars and Sense เป็นเล่มที่เขียนโดยนักเขียนคนโปรดของของผมคืออาจารย์แดนอาเรียลี่นะ ก็อาจารย์แดนอาเรียลี่เนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐศาสตร์เชิงพฤติกรรมนะหรือ behavioral economics นะ เล่มนี้เขาจะพูดถึงเรื่องการใช้จ่ายเงินอย่างเดียวเลย ผมก็รีวิวไปแล้วใน Nopadol's Story นะครับ ลองเข้าไปดูนะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะ ถ้าเสื้อราคา พันห้าร้อย บาท ผมยกตัวอย่างขึ้นมาเองนะ เราอาจจะบอกแพงไปไม่ซื้อ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเสื้อราคา พันห้าร้อย บาทเท่าเดิมนะ เสื้อตัวเดิมเลยนะ แต่ว่า วันนี้พิเศษนะ จริงๆ ราคามัน สามพัน บาท วันนี้ลดเหลือ พันห้าร้อย บาท วันนี้วันเดียวซื้อเลย ทั้งๆที่จริงๆ มันก็ พันห้าร้อย เท่ากันน่ะ คนเราเนี่ยชอบเปรียบเทียบแบบนี้ อารมณ์คล้ายๆแบบนี้ หนังสือเล่มนี้มีกรณีศึกษาหลากหลายเลยนะครับ ซึ่งผมก็รีวิวไปแล้วนะ เล่มที่ สิบ ครับ Built to Serve นะครับ Built to Serve ก็เป็นหนังสือที่แต่งโดยคุณอีแวนคาร์ไมเคิลเนาะ เอ่อคนนี้เขียนหนังสือเล่มแรกที่ผมอ่านก็คือ Your One Word อ่านแล้วชอบ แต่ว่ามีท่านหนึ่งแนะนำมาใน inbox บอกอาจารย์ถ้าถ้าถ้าอาจารย์ชอบ Your One Word อาจารย์ต้องชอบเล่มนี้ Built to Serve ชอบจริงเลยฮะ คือ เขาพูดถึง กึ่งๆ พัฒนาตัวเองกึ่งๆ ธุรกิจอะ่ะ คือมันมี สาม ขั้นตอนอะ who why แล้วก็ how นะ ผมรีวิวไปแล้วลองฟังรายละเอียดได้นะครับ ตอนนี้พูดเร็วๆว่า who คือการหาตัวตนของเราอะเหมือน your one word อะว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะยึดถือเป็นหลักของชีวิตเรา why เนี่ยคือค้นหาว่าเราจะทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไร เช่นเขาให้นึกถึงเหตุการณ์ที่เราเป็นความยากลำบากในชีวิตแต่เราผ่านมาได้ แล้วเราต้องการส่งต่อ วิธีการเหล่านั้นให้กับคนอื่นๆ ให้ให้ให้ผ่านพ้นความลำบากตรงนั้นน่ะนั่นคือ why ส่วน how คือจะทำยังไงให้เราส่งต่อสิ่งนั้นให้คนอื่นได้ จะสัมพันธ์ยังไงให้เขาเข้าใจอะไรเงี้ย อันนี้ ผมว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากจะแบบเริ่มทำอะไรสักอย่าง ต่อยอดเป็นอาชีพ หรือต่อยอดเป็นธุรกิจก็ได้นะครับ เล่มที่ สิบเอ็ด นะครับ The Catalyst นะครับ เขียนโดยอาจารย์โจนาเบอร์เกอร์ นี่คือหนึ่งในอีกนักเขียนอีกคนที่ผมชอบนะครับ อาจารย์โจนาเบอร์เกอร์เนี่ยเป็นอาจารย์ทางด้าน Marketing ที่วอร์ตันคือ University of Pennsylvania นะครับ หนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนความคิดคนอื่นนะครับ ชื่อ Catalyst เนี่ยถ้าแปลตรงตัวแปลว่าตัวเร่งปฏิกิริยานะ คือโดยหลักการหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราถามว่าเอ๊ะทำไมคนคนนั้นถึงไม่เปลี่ยน อย่าไปถามว่าจะไปเปลี่ยนเขายังไงนะ คือพูดง่ายๆว่าให้เราไปลดอุปสรรคในการเปลี่ยนของเขาลงอะนะครับ เขาต้องการเปลี่ยนใจคนอื่นต้องให้เขาเปลี่ยนเอง ไม่ใช่เราไปบังคับเขาเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ หนังสือเล่มนี้พยายามจะบอก ซึ่งมันมีหลายเทคนิคนะครับ ผมก็รีวิวไปแล้วในพอดแคสต์นะ หนังสือเล่มที่ สิบสอง ที่ผมชอบนะครับ ชื่อ The Formula นะฮะ The Formula เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเล่มหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนซื้อเนี่ยไม่รู้จักมาก่อนเลย เล่มอื่นๆเนี่ยอาจจะรู้จักคนเขียนมาก่อน มีคนแนะนำหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เล่มนี้เกิดจากการไปเดินคิโนคุนิยะแล้วก็เออหน้าปกสวยดีสีเหลืองๆนะครับ ตัวหนังสือแดงๆนะเขียนโดยคุณอัลเบิร์ต ลาสโล บาบาราบาราบาซีนะครับ อาจจะอ่านนามสกุลท่านไม่ถูกต้องนะ คือเขาพูดถึงสูตรแห่งความสำเร็จผมบอกโอ้ยอีกละอีกสักความสำเร็จอีกละ แต่อันนี้มันเป็นหนังสือที่ค่อนข้างแปลก คือเขาเอางานวิจัยมาครับมันไม่ใช่ความสำเร็จแบบ คิดขึ้นมาเองอะนะ เป็นเป็นเอางานวิจัยมา back up ที่ชอบที่สุดคือจริงๆ ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเก่งอย่างเดียวนะ อย่างเช่นงานประเภทหนึ่งที่เราแยกความเก่งออกยาก เช่นงานศิลปะ เขาบอกว่าบางทีมันขึ้นอยู่กับ network อะพูดง่ายๆว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคุณคุณมี network เยอะอะคุณงานคุณอาจจะเหมือนกับเพื่อนคุณเลย แต่เพื่อนคุณ network น้อยอะ แต่งานคุณสำเร็จมากกว่าเพื่อน ยี่สิบ เท่าอะไรเงี้ย เออ มันไม่ใช่แบบ คือมันแล้วแต่งานอะงานบางงานเนี่ยมันความเก่งมันเห็นชัด อย่างเช่น วิ่งแข่งอย่างเงี้ย วิ่งเร็วมันชนะอยู่แล้ว อย่างเงี้ย คนยิ่งเก่งก็ยิ่งสำเร็จ แต่บางงานมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะ ก็เล่ม สิบสอง ที่ผมชอบ เล่ม สิบสาม Principles for Success เขียนโดยคุณเรดาริโอ ใครคุณคุณชื่อนี้เนาะเขาเขียนหนังสือชื่อ Principles ซึ่งหนาปึกเลย ห้าร้อยเก้าสิบห้า หน้าถ้าผมจำไม่ผิดภาษาอังกฤษนะ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าถ้าใครอ่าน Principle แล้วท้อแท้ เพราะว่ามันหนาแล้วอ่านไม่รู้เรื่องต่างหากอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ผมอยากให้อ่านเล่มนี้เล่มนี้อ่านง่ายมาก เพราะว่ามันเป็นเหมือน ถอดมาอีกทีหนึ่งถอดแปลว่าแบบเป็นสั้นๆ แล้วมีรูปภาพตลอดเรื่องอ่านง่าย ใครที่ชอบถามผมบอกอาจารย์ภาษาอังกฤษผมไม่คุ้นเคยเลย ผมอยากอ่านหนังสือที่แบบง่ายๆ เล่มนี้ดูครับ Principle for Success อ่านแล้วได้ประโยชน์มากๆเนาะเขาก็อย่างที่บอกตัดไฮไลท์มาจากหนังสือ Principle โดยเฉพาะใน part ของการสร้างตัวเองอะทำให้ตัวเองสำเร็จอะดีมากครับ เล่มนี้ชอบมากนะครับ สิบสาม นะ สิบสี่ นะครับ The Art of the Good Life หนังสือเล่มนี้ก็พูดถึงการใช้ชีวิตที่ดีนะครับ โดยเขามี ห้าสิบสอง บท แต่แต่ละบทเป็นบทสั้นๆนะครับ เขียนโดยคุณลอฟโดเบลลี่นะครับ อ่านง่ายมากเหมือนกันนะครับ พูดถึงความสุขความมั่งคั่งความสำเร็จ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ผมเอามาเป็น checklist ว่า เฮ้ย ข้อนี้เราทำปะวะ เฮ้ย ข้อนี้ทำเหมือนกันเลย อ่า โอเค ข้อนี้ไม่ได้ทำก็จะถามตัวเองต่อว่า แล้วเราควรทำหรือเปล่านะครับ ก็ ก็อ่านแล้วชอบนะครับ เล่มสุดท้ายเนี่ย เล่มนี้ตอนแรกลังเลว่า เอ๊ะ จะเอาเข้ามาใน list หรือเปล่านะ เพราะว่าเล่มนี้ค่อนข้างที่จะ specific นิดนึง คือหนังสือชื่อว่า Dare แต่แต่รีวิวไปแล้วด้วยนะครับ The Art of the Good Life ก็รีวิวไปแล้ว Principle of Success ก็น่าจะรีวิวไปแล้วนะครับ หนังสือเอามาที่เล่มที่ สิบห้า เนาะ ชื่อว่า Dare เนี่ย เป็นหนังสือที่เขาพูดถึงวิธีการจัดการกับอาการที่เราเรียกว่า Panic Attack ถ้าใครเคยได้ยินชื่อนี้เนาะ Panic Attack เนี่ยมันเป็นอาการที่แบบเราจะรู้สึกตื่นเต้น เราจะรู้สึกแบบ เออกลัวนู่นกลัวนี่อะไรแบบเงี้ย มันจะมีนึกนึกถึงภาพแบบนี้ บางคนอาจจะนึกไม่ออก Panic Attack เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่อย่างเหมือนเราจะต้องขึ้นไปพูดกับคน เยอะๆ แล้วเราตื่นเต้นมากๆอ่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่านั้นคือ Panic Attack นะ แต่ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าประมาณนั้น ทำไมถึงผมถึงชอบ เพราะผมเคยเล่าให้ฟัง ผมรีวิวหนังสือเล่มนี้แล้วเหมือนกันว่า ครั้งหนึ่งผมเคยเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วถ้าจำไม่ผิดคุณโจ้ธนา อ่ะพี่โจ้เนี่ยก็ก็เคยเป็นนะ panic มันมันคืออารมณ์เหมือนกับ ที่ผมเคยเป็นนะ นั่งนั่งฟังนักศึกษา present แล้วรู้สึกว่าจะเป็นลมปะวะอะไรเงี้ย แล้วเราก็กลัว แล้วก็พอกลัวเสร็จปุ๊บมันก็จะเริ่มมือเย็นเริ่มอะไรอย่างเงี้ย หนังสือเล่มนี้เขาก็เขียนบอกว่าวิธีการเนี่ยให้ให้ใช้คำว่า dare คือ D A R E เป็นตัวย่อนะ ผมรีวิวไปแล้วนะครับ D มาจากคำว่า defuse คือถอดชนวน คืออย่าไปคิดอะไรมาก เขาให้ใช้คำว่า whatever อ่ะ เอาเหอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก ถ้าจะเป็นลมไป เดี๋ยวมันก็มีคนพาเราไปส่งโรงพยาบาลเองแหละ ถ้ายังไม่หยุดนะ ให้ใช้ตัว A ต่อคือ allow เอาทั้งนั้นก็ก็มองความกลัวว่าเป็นเพื่อนเราอ่ะ เป็นสิ่งปกติเข้ามาเลย ไม่ต้องไปขัดขืนต่อต้านมันยิ่งขัดขืนยิ่งยิ่ง panic หนักนะครับ ยิ่งตกใจยิ่งกลัวมาก แล้วถ้ายังไม่หยุดเนี่ยให้ใช้ R หรือ run toward it run toward it ก็คือแบบมาเลยมาเลยมาเลยเราเราอยากกลัวแล้วมาเหอะอะไรเงี้ยวิ่งตามความกลัวเลยแทนที่จะหลบใช่ไหมนี่คือวิ่งเข้าใส่เลยแบบเฮ้ยเฮ้ยกลัวมากกว่านี้อีกสิอะไรเงี้ย แล้วตัว E คือ engage นะครับคือการเอาใจไปจดจ่อกับสิ่งอื่นแทนนะครับก็ถ้าใครมีอาการแบบ panic attack นะรู้สึกตื่นกลัวก็ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูนะครับ อันนี้ สิบห้า เรื่อง สิบห้า เรื่องที่ผมเลือกมานะก็ยาวทีเดียวนะครับ แต่ว่า ก็ท่านลองเลือกดูนะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องเลือกเหมือนผมเลือกนะครับ ก็เป็นหนังสือที่ผมชอบสำหรับ list เดี๋ยวผมจะไปโพสต์ในเพจ Nopadol's Story ให้นะครับ ลองดูเลือกเลือกดูเอานะครับ ว่าเล่มไหนที่ท่านตอบโจทย์ ท่านก็ไปหาอ่าน เล่มไหนที่บอกเฮ้ยไม่ไม่ดูไม่ใช่เราก็ก็ไม่ต้องอ่านแค่นั้นเองนะครับ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วขอมารีวิวอะไรในลักษณะนี้บ้างนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.